ก่อนอื่นก็เอาเครื่องมาย่างก่อนเครื่องน้อยมากเลยมีแค่พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดง
เจ้า
ย่างให้หอมๆเลยอันนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วเจ้า
ได้แล้วนะคะแค่พอหอมๆก็พออ่า
ขึ้นมาแล้วเจ้า เจ้า
ก่อนที่จะทำน้ำพริกแมงข้าวตอกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแมงข้าวตอกเนี่ยมาคั่วก่อนให้เขาสุกใช่ไหมคะ
เจ้า
คั่วคั่วเปล่าๆเลยไหมคะหรือว่าต้อง
คั่วเปล่าๆเจ้า
อ๋อคั่วเปล่าๆเลยนะคะ
บ่ต้องใส่น้ำมันเจ้า
โอ้ พอเขาลงมานะคะนี่คือตัวเหลืองเลยอะ ได้
แป้งมันจะหายเจ้า
อ๋อ
พอแป้งมันหาย ถ้า
ค่ะ
ตัวมันขาวๆมันยังหมดมันมาสุกเจ้า พอเหลือง
ก็คือคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเขาจะหายไปหมดเลยใช่เหมือนพอโดนไฟปุ๊บแป้งเขาละลายหายไปเลยนะคะกลายเป็นสีเหมือนเหลืองๆนวลๆกลิ่นนี่หอมลอยขึ้นมาเลย
คั่วไปเรื่อยๆเจ้า เจ้า
ตอนนี้นะคะแมงข้าวตอกของเราเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจนแทบไม่เหลือแป้งขาวๆให้เห็นแล้วนะคะอันนี้แปลว่าสุกใช้ได้แล้วนะคะซึ่งเราจะแบ่งแมงข้าวตอกที่คั่วแล้วนะคะส่วนหนึ่งออกมาไว้สำหรับตำน้ำพริกค่ะแต่ว่าส่วนที่เราคั่วกินเนี่ยเราจะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ แมงข้าวตอกคั่วมาหอมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราตำน้ำพริกเลยยังไงดีคะพี่จันใส่อะไรก่อนดีคะ
เอาใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อย
กระเทียมที่เราไปย่างแล้ว
ค่ะกระเทียมหอมพริกก็คือย่างมาแบบหอมๆเลยค่ะ
จ้า
อารมณ์คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ
เจ้า
จะเป็นน้ำพริกที่แบบมีเนื้อให้เราได้เคี้ยวแบบเนื้อหอมเนื้อกระเทียมเนื้อพริกที่เราย่างนะคะ
อันนี้เราจะเอาแมงก็ใส่แล้วเจ้า
ค่ะโอเคใส่แมงได้เลย
เจ้า
น้ำพริกเราจะได้ลำลำ
อ้าว
น่ากินมาก เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เจ้าแล้วละเจ้า
นี่เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกแมงข้าวตอก